วันนี้เราก็มาต่อกันนะครับในการออกแบบคานเหล็กรูปพรรณนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับเราได้ออกแบบกัน ไม่มีการตรวจสอบการโก่งตัว ด้านข้างนะครับตรวจสอบแค่การโก่งตัวในแนวดิ่งก็จะมีแค่สี่ step นะครับก็จะไปจบถึง step ที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับ ถูกไหม วันนี้นะครับถ้าเกิดมีการตรวจสอบการโก่งตัวด้านข้างนะครับเราก็จะต้องมาทำใน step ที่ห้า หก เจ็ด แปดกันต่อนะครับก็คือการตรวจสอบการโก่งตัวด้านข้างนะครับของปีกคานรับแรงอัดนะฮะอ่ะเรามาเริ่มดู step ที่ห้ากันเลยนะครับ step ที่ห้านะครับเราจะเริ่มโดยการหานะครับหา พื้นที่ปีกคานรับแรงอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสี นิดนึงนะครับหาพื้นที่ปีกคานรับแรงอัดนะฮะ ก็คือ พื้นที่เนี่ย มันบอกว่า อ่าโอเคตัวนี้หายไปนิดนึง อ่าปีก คานนะครับปีกคานรับแรงอัด แรงอัดนะครับมันจะอยู่เฉพาะบริเวณนี้ เฉพาะบริเวณนี้นะฮะเฉพาะด้านบนนะครับด้านล่างจะเป็นแรงดึงนะฮะทีนี้ด้านบนมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเราเรียกอ่าส่วนแรกก็คือส่วนปีกคานตัวนี้นะครับปีกคานเป็น เอ เอฟ นะครับ อ่าแล้วเราให้ตัวด้านล่างนะครับตัวด้านล่างนี้เป็น เอ ดับเบิลยู นะครับซึ่งสูตรการหาก็ตามนี้ครับ เอ เอฟ ก็คือ ที สอง คูณด้วย S หารสองลบ ที สอง นะครับ ก็ดูตามนี้เลยครับ H คืออะไรเห็นไหม H คือตัวนี้นะครับนี่เราได้มาจากตารางเหล็กทั้งนั้นนะครับอ่าต่อมา อ่า T ที สอง คืออะไรจำกันได้ไหม ที สอง ก็คือความหนาของปีกคานถูกไหมความหนาของปีกคานตามลูกศรสีเขียวชี้นะครับตามที่ลูกศรสีเขียวชี้ ต่อไป ที หนึ่งคืออะไร ที หนึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหมความหนาของอะไร ของ L นะครับ ก็ทำตามคำนวณตามนี้เลยนะครับ เอ ดับเบิลยู ก็เหมือนกันนะครับแล้วเราก็มาหานะครับตัวแรกที่เราหาก็คือ พื้นที่ปีกคานรับแรงอัดหรือ A นะครับ A มีสูตรว่าคือ A เท่ากับ เอ เอฟ นะครับบวกหนึ่งส่วนสามคือค่าคงที่นะครับ คูณด้วย เอ ดับเบิลยู นะครับหนึ่งส่วนสามคูณ เอ ดับเบิลยู อยู่นะฮะ ก็จะจบในการหาพื้นที่ปีกคานรับแรงอัดนะครับหน่วยก็จะได้เป็นผมลืมเขียนก็คือ ตารางเซนติเมตรนะครับ หน่วยได้ตารางเซนติเมตร พอหาพื้นที่ปีกคานรับแรงอัดเสร็จนะครับ เราก็จะมา ห้าจุดสอง นะครับ คือ การหารัศมีไจเรชั่นของหน้าตัดรอบแกนในระนาบของแผ่นเอวคาน นะครับ ของพื้นที่ที่ประกอบด้วย ปีกคานรับแรงอัด รับแรงอัดบวกนะครับ คิดเป็นหนึ่งส่วนสามของความลึก ของคานรับแรงอัดมีหน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับ ตัวย่อก็คือ R ห้อย T นะครับ R ห้อย T สูตรของมันนะครับ R ห้อย T สูตรของมันก็คือ square root นะครับ iy หารสองแล้วก็หารด้วย a นะครับ square root iy ส่วนสองหาร a นะครับ ก็จะ ได้หน่วย เป็นเซนติเมตรนะครับ โอเค อันนี้ก็จบใน step ที่ห้า ขอบคุณครับ